มีรายงานว่าโรเซ่นั้นถ่าย MV โซโล่ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วบลิงดีใจในที่สุดจะได้เห็นโซโล่ของโรเซ่แล้ว สวัสดีครับทุกคนก็แอดเพิ่งพูดไปหยกๆในคลิปเมื่อวานเลยนะครับว่าโรเซ่น่าจะเริ่มถ่าย MV แล้วนะครับ ซึ่งแอดก็แค่คาดเดาจากสื่อที่เคยรายงานมาเฉยๆว่าจะถ่ายช่วงกลางเดือนมกราแต่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีรายงานบอกว่าโรเซ่นั้นได้ถ่ายโซโล่ของตัวเองเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และบอกได้ว่าโซโล่ของโรเซ่กำลังมา แต่ก่อนที่จะไปโซโล่ของโรเซ่นะครับตอนนี้ก็มีคนหนึ่งที่เปิดช่องใหม่ นั่นก็คือเจนนี่วง Blackpink นะครับ เธอเพิ่งเปิดช่องใหม่เมื่อวานนี้เอง ซึ่งผ่านไม่ไปถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้มียอดคนดู 5 ล้านกว่าคน และมีท่าทีว่าจะ 6 ล้านง่ายๆด้วย ส่วนยอดผู้ติดตามนะครับยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็ 1.6 ล้าน แล้วก็น่าจะ 2 ล้านไวๆนี้ด้วยนะครับ และในคลิปแรกของเจนนี่นะครับ เจนนี่ได้ cover เพลง When Will My Life Begin ด้วย ซึ่งเพลงนี้นะครับน่าจะเป็นเพลงที่เธอชอบตั้งแต่เป็น trainee นะครับ เธอร้องกับเจนนี่ จีซูโรเซ่ลิซ่าบ่อยมากนะครับเพลงนี้ ก็ถ้าใครยังไม่ติดตามเจนนี่นะครับก็สามารถไปกดติดตามให้เธอได้นะ ซึ่งตอนนี้นะครับเจนนี่น่าจะได้โล่เงินกับโล่ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าได้ 1 ล้านแล้วยูทูบเบอร์เปิดใหม่ยอดติดตามวันละล้านนะครับมีอยู่จริงก็คือเจนนี่เนี่ยแหละ ซึ่งชาวเน็ตบางคนนะครับก็ได้แซวว่าเมื่อแบล็คพิ้งเปิดช่อง YouTube ลิซ่าจะเต้น เจนนี่จะ vlog ส่วนจีซูจะ cast เกม ส่วนโรเซ่นั้น ASMR เอาจริงไหมแอดมินว่ามันเหมาะกับแต่ละคนมากๆเลยนะครับ พี่ซู cast เกมก็น่าจะมัน โรเซ่กินก็น่าจะอร่อย กลับมาที่ข่าวลือของโรเซ่เรื่องการถ่าย MV Solo นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ มีรายงานบอกว่าโรเซ่นั้นได้ถ่าย MV Solo ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว และบอกอีกว่าเธอนั้นใช้เวลาไป 3 วัน 2 คืนในการถ่าย MV นี้ แถมก็ได้มีรูปประกอบด้วย ซึ่งบอกว่าเป็นกองถ่ายของโรเซ่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นกองถ่ายของโรเซ่จริงนะครับ ชุดของโรเซ่น่าจะเยอะมากๆ ดูจากรองเท้าแล้ว มีอยู่หลายคู่นับไม่ถ้วนเลยนะครับรองเท้า ส่วนรูปนี้นะครับน่าจะเป็นส่วนของเครื่องประดับ ถ้าเป็นเครื่องประดับของโรเซ่จริงนะครับ โรเซ่น่าจะมีหลายชุดมากๆจริงๆนะ ดูจากเครื่องประดับแล้ว แล้วก็ได้มีแฟนคลับสังเกตทีมงานอีกนะครับว่า ทีมงานเขาลงรูปรถในกองถ่าย และบอกว่าเสร็จสิ้นการถ่ายทำวันสุดท้าย 3 วัน 2 คืน ในรูปที่ไม่มีโรเซ่หรือ spoil อะไรเลย แต่ประเด็นนะครับก็คือเขาติดแท็ก Blackpink Rose นี่สิ ซึ่งในรูปที่ไม่มีวง Blackpink ไม่มีโรเซ่แต่กลับติดแท็กโรเซ่นะครับและบอกว่าถ่ายทำเสร็จแล้ว 3 วัน 2 คืน นั่นนะครับทำให้แฟนคลับเดาไปเรียบร้อยแล้วว่า 100%เป็นโซโล่ของโรเซ่แน่นอน โอเคนะครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ อย่างน้อยเราก็มีข่าวโซโล่ให้ชุ่มชื่นหัวใจหน่อยเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ